ปาร์ตี้เป็นอะไร ค่อยๆคุยกัน
น้องลิซ่า
แฟนตี้เหรอ เฮ้ยทำไมอ่ะ
อยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่ตอบ
อ๋อรู้แล้วเจ้าพ่อทันใจ
เธอพาฉันมาที่ไหนอ่ะ
ก็เจ้าพ่อทันใจไง
เนี่ยเราจะพ่อทันใจ ไม่น่าเชื่อถือเลยเนี่ย
นี่ลองดูก่อนนะ
ไม่เอา
อย่าเพิ่งกลับนะไม่เชื่อ
หยุด
ปู มานี่ได้ไงอ่ะ
ปู
ฉันปวดท้องอ่ะ
ปู
ข้าจะช่วยเจ้าเยอะติงติงติง
เฮ้ยเจ้าพ่อ หายปวดท้องแล้ว
พิมพ์กับเธอเดี๋ยวเขาลองไปคิดดูก่อน
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
เดี๋ยวเขาลองไปคิดดูก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยวเขาลองไปคิดดูก่อน
ถ้าคิดดูเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ เจ้าพ่อเจ้าพ่อเกิดเรื่องใหญ่แล้วเรื่องใหญ่ที่ว่าเนี่ยก็คือปาร์ตี้กับแฟนเขาอะค่ะ return กันแล้วเราจะชวดเงินก้อนใหญ่นะเจ้าค่ะ
เจ้าทำยังไงก็ได้ ให้สองคนนี้เลิกกัน
นี่เลือกแบบเลยนะกุหลาบเอาสีอะไรดี
เอาสีนี้ดีกว่า
อันไหนอันไหน
สีนี้สีนี้
เดี๋ยวนะน้องลิซ่าชอบสีอะไร
สีแดง
แดงงั้นเอากุหลาบสีแดงนี่เลือกเลยร้านอะไรเอาถูกๆไหม
ถูกดีกว่า
เฮ้ยนี่อันนี้ได้เยอะด้วย20 บาทเอง
เอา5 ช่อไปเลย
5 ช่อเลยอ่ะ นี่ ตีใส่สูตรดีได้ไหม เสียงใครโทรมา เครื่องตีเครื่องตี
ลิซ่า
อย่า
ฮัลโหล baby
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นปาร์ตี้วางสายไปก่อนเฮ้ยปาร์ตี้ลิซ่าพูดอะไรอ่ะ
ลิซ่าโทรมาด่าจนแล้วก็บอกเลิก
เฮ้ย
ว่าชาตินี้ไม่ต้องมาเจอกันอีกเลย
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นตี้แล้วตี้นายไปทำอะไรลิซ่าทำไม
ไม่ได้ทำอะไรเลยอยู่กับเธอไง
ก็จริงแต่ว่าเฮ้ยทำไมอยู่ดีๆถึงปาร์ตี้
เธอเป็นอะไรอ่ะ
เกิดเรื่องใหญ่แล้วอยู่ดีๆอ่ะน้องลิซ่าก็โทรมาบอกเลิกปาร์ตี้แล้วก็มาด่าบอกว่าชาตินี้ไม่ต้องมาเจอกันอีกเลยอ่ะ
นั่นไงปาร์ตี้ก็เพราะว่าเจ้าพ่อเธอเบี้ยวเจ้าพ่อไม่จ่ายเงินเจ้าพ่อเลยโดนแบบนี้อะดิ
เฮ้ยจริงด้วยปาร์ตี้จริงด้วยปาร์ตี้
เราต้องจ่าย 3,000 เหรอ
ไม่ใช่ดิ
มันเป็นวิธีเดียวที่น้องลิซ่าจะกลับมานะ
ใช่
เอามาคิดดูก่อนนะ
ปาร์ตี้รีบคิดเร็วๆเลยนะไม่งั้นเธออาจจะโดนเยอะกว่านี้ก็ได้
ลิซ่าจะต้องมีแฟนใหม่ แต่ว่าแค้นมาก เผารถ มาเผาบ้านปาร์ตี้ เผาปาร์ตี้
เกินไป
นี่เธอรีบคิดเลยนะฉันว่าไม่ควรเกินพรุ่งนี้อ่ะ อย่าลืมนะพรุ่งนี้พรุ่งนี้
ปาร์ตี้ ฉันว่านะไปหาเจ้าพ่อไม่ต้องพรุ่งนี้หรอกวันนี้ไปกันเลยมาไปนะ
ก็ได้
ไปกันเร็ว
โอ้ยไม่มีลูกค้ามาต้องกินมาม่าแทนข้าวแล้ว
ใจเย็นๆก่อนมาเจ้าพ่อคะ กินอะไรอยู่นั่นนะคะ
ยำยำช้างน้อย
ยำยำช้างน้อย คือเจ้าพ่อคะ
หยุด ฮ่าฮ่าฮ่าจะกลับมาให้ข้าช่วยใช่ไหม
เฮ้ยเจ้าพ่อแม่นมากรู้ได้ยังไงอะ ใช่แล้วค่ะเจ้าพ่อช่วยเพื่อนหนูหน่อยนะคะ อ๋อต้องเสียค่าไหว้ครูก่อนใช่ไหมคะ 3,000
ไม่ใช่จริง
3,000ไม่ใช่เหรอ พอแล้วเงียบเลยปาร์ตี้ เจ้าพ่อจำตัวเลขผิดหรือเปล่าคะเมื่อเช้าที่หนูมาเจ้าพ่อบอกว่า 3,000 นะคะ 3,000
เมื่อเช้าเป็นโปรโมชั่น
ฮะโปรโมชั่นเหรอ
ใช่ตอนนี้ 6,000
6,000 หมดโปรแล้วอ่ะเพื่อน นี่เงียบเลย โอ้ยราคาตั้ง 6,000 เท่าตัวเลยนะเนี่ยตียอมไหมอะ 6,000 เฮ้ย แฟนนายทั้งคนนะ 6,000 ได้แฟนนายกลับมานะจะเอาไหม
โอ้ไม่มีเงินสดอ่ะ ไม่มีเงินสดก็โอนได้
ฮะ
โอนได้ใช่ QR code
โอ้ สำนักเจ้าพ่อไฮเทค ตีเอาโทรศัพท์มาสแกนเร็ว
6,000เลยเหรอพิมจะพ่อลดหน่อยได้เปล่าไม่ได้บอกผ่าน
ถ้าอย่างนั้นผ่อนได้ไหมเจ้าพ่อ
ไม่ใช่ไฟแนนซ์ จะโอนหรือจะโอนไหมอย่าเกะกะหน้าร้าน
งั้นมาสแกนกันตรงนี้มา
ตรงนั้น
เฮ้ยตี้เร็วๆรีบจัดการโอนเร็วๆ
เจ้าพ่อสำเร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเจ้าพ่อเป็นอะไรอ่ะตาเจ็บเหรอ อ๋อคอเคล็ดแน่เดี๋ยวไปหาหมอนวดนะ แต่เรื่องที่ว่าเนี่ยหนูทำให้สองคนนั้นน่ะเลิกกันแล้วที่สองคนนั้นน่ะไม่รู้ตัวเลยเจ้าพ่อคะ เดี๋ยวเขาสองคนต้องกลับมาแน่ๆเลยค่ะต้องเสียค่าไหว้ครูแน่ๆเลยค่ะ แต่ว่าอย่าลืมค่าจ้างหนูด้วยนะคะ2 เท่า2 เท่า ปูจ๋า เฮ้ยมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะนานแล้วไหนบอกจะมาพรุ่ง นี้ไง
ก็รีบไง
อ๋อคิดว่าเจ้าพ่อจะมีงานด่วนต้องทำนะ เฮ้ยจะไปไหนเจ้าพ่อเคลียร์กันก่อน
ใช่งั้นหนูไปก่อนนะหนูไม่เกี่ยวหนูไม่เคลียร์
เฮ้ยอยู่เป็นเพื่อนเจ้าพ่อก่อนจะไปไหนไม่ให้ไปเราอยู่ที่นี่ก่อน
ต้องไปทำงานต่อหนูไม่เกี่ยว
เฮ้ยไปรอก่อน
แล้ว หนูไม่เกี่ยว
นี่ จับไว้เลยเดี๋ยวฉันจะโทร191
โอเคซีให้เจ้าพ่อเหรอ
ใช่แล้วเจ้าพ่อรอหยุดกินก่อนนะ
กินก่อนเลยกินก่อนเลยอ้าวไม่บอกตั้งแต่แรกอ่ะ เฮ้ยวันนี้กินแต่ไอ ยำช้างน้อยอ่ะเย้ได้KFC ดีใจจังเลย
เฮ้ยฉันเปลี่ยนใจแล้วตี้ฉันว่าฉันโทรไปโรงพยาบาลศรีธัญญาดีกว่า
โอ้เจ้าพ่อเป็นหนักนะเนี่ยเป็นหนัก